สวัสดีเจ้าเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVAGAMER กิติวาเจ้าเก่าฮะวันนี้มาอยู่ในเกม Animal Crossing New Horizon นะครับผมช่วงนี้ก็กลับมาเล่นกันนะฮะจะบอกว่ามันมีอัปเดตใหญ่เข้ามาฮะผมก็เลยกลับมาเล่นนะฮะโอ้โหจะบอกว่าวันนี้เนี่ยฮะบอกว่ามีผีมาที่บ้านผมเว้ยมาสวัสดีมาแชลคุณเห็นตรงนั้นไหม นั่นน่ะผีแล้วก็มีหนังสือด้วย ที่จริงน่ะบ้านของเราอะแต่ละวันก็จะมี quest แบบแล้วแต่ละวันนะบางทีแบบคนทำของหายมีผีมาบ้านอะไรเงี้ยแล้วแต่ฮะเราลองไปคุยกับผีดีกว่าฮะโดดข้ามได้ไหมไม่ได้ฮะ งั้นข้ามสะพานไปดีกว่าตรงนี้ได้ไหม ฮึบ ฮึบ โอเคสวัสดีมาเชลคุยกับมาเชลก่อน ตรงนี้เห็นไหมฮะตรงนี้เป็นจุดที่เราสามารถขุดเงินขึ้นมาได้ครับ แล้วเราก็เอาเงินฝังเข้าไปได้ ได้เงินมา 1,000 เบล แต่เราสามารถฝังคืนเข้าไป 10,000 เบล เพื่อที่จะได้เงินคืนมา 30,000 เบลครับผมอ๋อเป็นไงยังโหดปะล่ะ ปึ๊บเงิน 10,000 เบลครับผมแล้วหันหน้าไปทางนู้นเอ้ยผีผมหายไปไหนล่ะ ผีเดินมันเดินแถวชายหาดเล่นใช่ไหมไม่เป็นไร โอเคฝังเข้าไปปุ๊บ แปะเข้าให้นะแล้วก็รอ 3-4 วันนะต้นไม้โตเรามาเก็บหนังสือกันดีกว่าฮะหนังสือของใครนะ Lost item เรามาดูว่าหนังสือนี้ของใคร ลองถามมาเชลซิ เฮ้ยมาเชลของนายหรือเปล่า วันนี้ EVAGAMER คุณทำอันนี้ตกหรือเปล่าอะไรตกเหรอ หนังสือเล่มนี้ไง ของนายหรือเปล่ามาเชล มันหนังสือดีมากเลยนะแต่ฉันคิดว่ามันน่าเป็นของจูดี้นะ ลองไปให้เขาดูสิ น่าจะเป็นสไตล์ของเธออ่ะ เขาชอบหนังสืออ่ะ โอเคงั้นก่อนที่เราจะไปหาจูดี้เรามาคุยกับเจ้าก้อนวิญญาณนี้ก่อนฮะ เย้ตกใจหมดเลยผี โอ้โหเป็นผีแล้วกลัวผี โอ้ขอโทษนะ มันคือผีตกใจเรานะฮะมันก็เลยทำให้ดวงวิญญาณเขากระจายไปนะฮะเพราะฉะนั้นต้องเก็บดวงวิญญาณทั้งหมด5ดวงเขานะฮะมาคืน เราจะได้ของด้วยนะครับผม ก็คือดวงวิญญาณเนี่ยอยู่ในเกาะเรานี่แหละ ขอโทษนะช่วยหน่อยนะ5ดวงวิญญาณ นายจับดวงวิญญาณฉันด้วย ตะข่ายด้วยนะ ตะข่ายจับแมลงกันแหละโอเค ตะข่ายจับแมลง เราจะเก็บวิญญาณด้วยตะข่ายจับแมลงกัน วู้ฮู้ ตอนอื่นนะไปหาบ้านจูดี้อ่ะบ้านจูดี้หลังไหนนะ หลังนี้เปล่าจูดี้ จูดี้หลังนี้แต่จูดี้ไม่อยู่บ้าน Hello Judy where are you หรือว่าจูดี้ดับแล้ววะ ไม่น่านอนมั้งเอ้ยไงจูดี้ Hello Judy Hello เอา EVAGAMER มีอะไรเลยวันนี้ เธอทำอันนี้หายหรือเปล่าอะไรเดี๋ยวไหนเขาดูซิ น่าจะเป็นสมุดของเธอนะ โอ้ my god ของฉันเองมันหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ขอบคุณมากเลยนะ ของแลกเปลี่ยน เอาอะไรมาให้อะไรเนี่ย ทีปาก้าคอมโบ น่าเป็นชุดชาหรือเปล่า หรืออะไร ดูทีปาก้าคืออะไรครับ โอ้โหชุดนี้ไม่เหมาะกับเราเลย ไม่ <laughs> เป็นไรเก็บไว้ฮะของเขาให้มากันเราก็ต้องเก็บไว้ โอเคเราไปตามหาดวงวิญญาณกันดีกว่า เฮ้ย ทุกๆวันเนี่ยฮะเราจะเขาเรียกจะรีวันเนี่ยเราก็จะมีจุดขุดหลุมหาฟอสซิลนะ ทุกวันนะครับผมวันละ5หลุมเอ้ยขุดผิด โอเคฮะได้ฟอสซิลมาแล้ว ปั๊บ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  แต่ผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะว่าวันนี้ มีน้อง Angkha มาที่บ้านผมนะเนื่องจากว่าผมชวนเธอเข้ามาที่หมู่บ้านแล้วน้องหลายคนน้อง Angkha ตัวไหนอ่ะ พี่ผมไม่รู้จักน้อง Angkha ถ้าเกิดใครรู้จักแมวมีมช่วงนี้นะครับผม นี่คือบ้านน้อง Angkha นะครับ เข้าไปดิ สวัสดี Angkha นี่ครับผมบ้านของเธอนะฮะเพิ่งย้ายมาฮะเพิ่งย้ายมาวันนี้ฮะเรายังเก็บเตรียมของได้ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะวันนี้เธอไม่เต้นโชว์ให้เราดูนะฮะน้อง <laughs> เต้นให้ดูหน่อยดิ <laughs> Angkha เธอเต้นดูให้เราดูหน่อยดิอยากดูเธอเต้นนะ <laughs> ไปดีกว่า วันหลังค่อยมานะครับผม บ๊ายบาย เฮ้ยน้องแมวฮะจะบอกว่าบ้านผมเนี่ยมีแต่แมวนะฮะส่วนใหญ่นะฮะเรามาดูฮะดูสมาชิกในบ้านผมดีกว่าครับ ในสมาชิกในเกาะดีกว่าฮะจะมีน้องแมวโรรี่นะครับผมน้องแมวเมอรี่แล้วก็น้องแมวทอม น้องแมวโรซี่น้องแมวมิสซี่ อันนี้ไม่ใช่แมวฮะแต่มาเชลนั่นเองนะครับผมแล้วก็น้องแมว Angkha แล้วก็จูดี้ครับตอนนี้ผมกำลังหาน้องแมวเพิ่มมานะฮะแต่จะเอาจูดี้กับ ลักกี้ออกดีไหมแต่ไม่เอาผมชอบลักกี้อ่ะ แต่เอาจูดี้ออกแล้วกันเนาะเดี๋ยวรอผมมีแมวตัวใหม่แล้วกันเนาะ โอเค ไปทักทายน้องเมอรี่หน่อยสิฮัลโหลเมอรี่อุ้ยอุ้ยจะฟาดหัวเมอรี่แล้ว เมอรี่ทำไรอ่ะ มาเก็บของเหรอ จะไปดาวแมวเหรอฮะ เฮ้ยปูเสฉวน ปูเสฉวน นี่แน่จับได้ hermit crab แต่เมื่อกี้เราเห็นดวงวิญญาณครับตัวดวงวิญญาณร้าย อี โอเค จับดวงวิญญาณได้ครับหนึ่งดวง วู้ฮู้ ช่วงนี้ในเกม Animal Crossing แล้วก็ในโลกแห่งความจริงอยู่ในช่วงฮาโลวีนครับ นะ อย่างที่เห็นกันฮะผมปลูก ต้นฟักทองแล้วก็จัดสวนให้เป็นธีมแนวฮาโลวีนนะครับผมอันนี้คือสวนฟักทองผม วู้ฮู้เป็นไงล่ะ สยองขวัญไหมล่ะ ตรงนี้ก็มีท่อมาริโอด้วยครับพอเข้าไปก็จวบจวบจวบนะฮะไปโผล่อีกที่หนึ่งนะฮะ เป็นการวาร์ป <laughs> อ่ะไปดูต่อฮะว่าดวงวิญญาณอยู่ที่ใด วิญญาณจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ อะไรโลแวน โลแวนทำอะไรครับ เฮ้ยซันฟลาเวอร์ซันฟลาเวอร์คือชื่อผมนะตัวโลแวนมันชอบเรียกผม โลวานโลวานก็ได้ผมเรียกโลวาน เขาต้องการอะไร เสือบอกว่าจะไปจากที่นี่ เฮ้ยได้สิเราต้องการให้นายออกพอดีเลยเจ้าเสือกูดลักนะ นายอยากไปที่อื่นใช่ไหมล่ะ ได้เลย เสือเขาจะไปจากที่นี่แล้วนะฮะ ก็ดีเลยฮะเดี๋ยวผมจะได้ออกไปตามหาสัตว์ตัวอื่นมาใส่เกาะแทนนะ ต้องการหาน้องแมว ผมได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรลอยมา ต้องข้างบนแน่เลย แถวนี้เหรอ อ๋อนี่ไงนี่นี่ หวังว่ามันจะไม่ตกเข้าไปในสวนฟักทองผมนะ ยิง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  อีเอาไม่โดน อีเอาไม่โดน เอ้าเยี่ยม สวยงาม กล่องของขวัญอะไรเนี่ยเรามาดูซิ โอ้กางเกง pineapple aloha โอ้โหนะดูนี่ Aloha โอ้โหกางเกงลายดอกเหมาะสำหรับการไปเที่ยวทะเลนะฮะ <laughs> ไม่เป็นไรเราไปจามตับเจ้าดวงวิญญาณต่อเฮ้ยต้นเงิน นี่คือต้นเงินที่ผมบอกนะฮะเมื่อผมมันโตขึ้นเนี่ย มันก็จะออกดอกมา3ลูกครับทำให้ผมได้เงิน 30,000 เก็บ 10,000 เอา 20,000 30,000 เป็นไงล่ะโอ้โหคุ้มคุ้มนะฮะโยนไป 10,000ได้คืนมา 20,000 นะครับโอเคเมื่อกี้เราเห็นดวงวิญญาณแล้ว โยนได้ไส้ นี่ เรียบร้อย วับปู เอาเจอแล้วอี วับปูนี่คือ พื้นที่แห่ง EVAGAMER นะครับผมตรงนี้เวลาใครจะมาหมู่บ้านผมเนี่ยเขาก็จะบินผ่านบริเวณจุดนี้แล้วเขาจะเห็นว่าเฮ้ยนี่มันบ้านของพี่กิต EVAGAMER ของจริงแน่นอนเพราะว่ามีโลโก้ช่องผมวางอยู่นี่ที่เปลี่ยนเสื้อผ้าผมเป็นกระติกน้ำ cooler ครับ โคตรเท่ อ่ะมาเปลี่ยนกัน นี่ จึ้งเป็นไงล่ะหมวกหนวดแมวน่ารัก หนวดกระต่ายปะล่ะ เป็นหนวดแมวดีกว่าหรืออันนี้ หนวดแมว <laughs> จมูกแมวแบบโจโจ้เป็นโจโจ้เป็นโจโจ้มากไม่เอาเราไม่เอา อันนี้ดีกว่าครับ มีชุดหมีแล้วกันนะหยวนๆไปหยวนๆไปได้อยู่ได้อยู่ <laughs> โอเคไปตามหาวิญญาณต่อฮะ เฮ้ยโอเคเราเจอดวงวิญญาณดวงที่5แล้ว อยู่ตรงน้ำตกนี่เอง เตรียมตัว let's go โอเค ครบ5ดวงแล้ว โอเคเดี๋ยวเราวิญญาณมาคืนกับเจ้าวิญญาณนี้นะครับโอเคมาคืนวิญญาณกันฮะ โอเค นายเจอครบหมดยังในวิญญาณของฉันน่ะ มาเลยมาเลยเอามาให้ฉันเลยเร็วๆจัดไปกับเพื่อน วิญญาณทั้ง5ลูกนะฮะ ปุ๊บ ปุ๊บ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  เย่ทาดา กลับมาเป็นปกติแล้วขอบคุณพระเจ้าไม่ต้องขอบคุณพระเจ้าขอบคุณกูนี่ แล้วมีอะไรจะให้นายด้วยนะ เอาอะไรดีอะ เป็นวอลเปเปอร์น่ะ นายอยากได้แบบของใหม่หรือว่าของแพงอ่ะ เอาของใหม่ดีกว่า โอเค จัดไปเพื่อน Green Paint Wall โอเคส่งมาเลยเพื่อน วันนี้ภารกิจของเราเสร็จสิ้นแล้วนะครับโอ้โหเรามาเจอน้อง Angkha อยู่ที่ริมชายหาด สวัสดี Angkha วันนี้เธอจะมาเต้นให้เราดูหรือเปล่านะ สวัสดีเมียว ว่าไงจ๊ะมีเมียว คุยกับเธอไปเลยฮะ ที่จริงเราอยากเอาชุดเมดมาให้เธอใส่นะ คุยกับเธอบ่อยๆเธอจะให้แบบความสนิทสนมกับเรานะ เอาละครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะเจอกันในโอกาสหน้าในเกม Animal Crossing New Horizon นะว่าจะมีอะไรมาโชว์มาเล่นกันอีกนะครับผมส่วนวันนี้เราจากไปกับน้อง Angkha แดนนะ <laughs> ไม่ใช่นะ Angkha ไม่แดนนะครับโอเค ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับผมบ๊ายบาย แล้วตบมือด้วยกันก่อนดีอย่าเพิ่งไปตบมือก่อน ตบมือก่อนตบมือก่อนสวัสดี น้อง Angkha ตบมือก่อน ไม่ตบด้วยไม่สนใจเราเลย โหเศร้าจัง เอาเมอรี่ ทำไรอะเอ็กซ์ไซส์ออกกำลังกายเดี๋ยวจ้ะ ตบมือก่อนตบมือก่อน ตบมือตบมือตบมือทีทำหน้าเหวอเลย <laughs> บ๊ายบาย